ตัวจริงๆและรู้สึกไงบ้างครับที่ได้แต่งเป็นคอสเพลย์สองตัวเอกจากเรื่องนี้รู้สึกไง
ใช่ ครับคือต้องบอกก่อนว่าเด็กๆเนี่ยผมเล่นเกมโปเกมอนด้วยนะครับซึ่งผมอ่ะสมมติว่าตัวเองเป็นตัวซาโตชิอยู่แล้วนะครับผมเล่นตั้งแต่ภาค Red Blue Green ภาคปิกาจูภาคGold Silver นะครับเพราะฉะนั้นผมมีความผูกพันกับตัวละครตัวนี้มากๆนะฮะครับผมรู้สึกดีใจครับที่วันนี้ได้รับบทบาทเป็นซาโตชิครับ
ครับ นี่มีโปเกบอลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
แน่นอน
แล้วในส่วนของเรฟเชียครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่แต่งเป็นคอสเพลย์วันนี้
ค่ะ ค่ะก็หนูเองก็รู้สึกสนุกนะคะเพราะหนูก็ไม่ได้แบบแต่งคอสเพลย์อย่างเงี้ยมานานมากแล้วก็ตื่นเต้นนะคะเพราะหนูเองก็ไม่ค่อยได้ดูโปเกมอนเท่าไหร่แต่ว่าพอรู้ว่าต้องมาเป็นเซเลน่าก็ไปค้นหาข้อมูลแล้วก็ดูว่าเฮ้ยความผูกพัน
ครับ
ใช่
ของตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็น่ารักมากเลย
มีความสำคัญมากมายนะฮะ
คนรักโปเกมอนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครก็ตามที่ไม่รู้จักและได้รู้จักแล้วก็ได้สัมผัสผมเชื่อเลยครับร้อยทั้งร้อยหลงแน่นอน
แน่นอน
ใช่
แล้วงานจะเข้า เพราะต้องไปตามดูตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนสุดท้ายไอ้นี่คือเรื่องจริงนะครับ โอเค ทีนี้ตอนนี้คนไทยหลายคนตื่นเต้นกับการมาของโปเกมอนในครั้งนี้ที่ True และก็รวมไปถึงบริษัทในส่วนของโปเกมอนคอมพานีเป็นคนนำเข้ามา
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับกับการมาในครั้งนี้ครับ
รู้สึกขอบคุณมากนะครับที่สานฝันในวัยเด็กของผมนะครับที่ให้ผมได้เข้ามาอยู่ในโลกของโปเกมอนนะครับผมรู้สึกขอบคุณทรูและผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับผม
ครับผมแพทริเซีย
ค่ะก็นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่โปเกมอนได้มาเมืองไทยก็เป็นงานใหญ่มากก็ต้องขอบคุณทางทรูมากๆเลยนะคะที่เปิดงานนี้มาให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะคนมาเยอะมากเลยค่ะ
น่ารักมาก พี่สนครับผมถามหน่อยนะเราเป็นแฟนโปเกมอนเหมือนกันมีของสะสมอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนบ้างไหมครับ
ครับผม เด็กๆผมจะมีตุ๊กตาแล้วผมก็มี โปเกบอลด้วยนะครับใช่คือผมมีหลายอย่างตอนเด็กๆนี่คือเรียกได้ว่าแค่สมุดแบบระบายสีผมยังซื้อเลยนะฮะตอนเด็กๆนี่ผมแฟนตัวจริงนะครับ
ทุกคนเป็นแฟนตัวจริงหมดนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่างานวันเด็กจะเป็นงานใหญ่มาก
ครับ
พารากอนจะถูกเนรมิต กลายเป็นเมืองของโปเกมอน อยากให้เชิญชวนแฟนๆ
ครับผม
เด็กๆ เยาวชนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวงานวันเด็กในวันที่ 9 10 11 หน่อยครับเชิญ
ครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาย้อนวัยนะสำหรับคนอายุเท่าผมนะครับก็ย้อนวัยกลับไปสู่วัยเด็กนะครับแล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับ มาร่วมงานได้นะครับวันที่9ถึง11 มกราคมนะครับซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับผมว่ารอนับวันรอแล้วตอนนี้นะฮะ
แพทริเซียครับเชิญชวนหน่อย
ใช่ค่ะก็หนูก็ได้ยินมาว่ามีทั้งกิจกรรมมีภาพยนตร์มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะรับรองว่าเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆหรือครอบครัวหรืออะไรมาทำแล้วต้องสนุกแน่นอนค่ะใช่
คือจะบอกว่ามาพารากอนแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองของโปเกมอนแล้วเนี่ยผู้บริหารหลายท่านก็ยังกระซิบว่าวันนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะได้ดูโปเกมอนฟรีในโรงภาพยนตร์ด้านบนนะครับซึ่งโอ้เดี๋ยวรอดูนะครับรายละเอียดอีกเพียบรับรองว่าวันเด็กปีนี้
โอ้
มหาศาลมากจริงๆ
แน่นอนนะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ
นะครับ ไม่ได้มีแค่2คนนี้นะครับเมื่อกี้น้องๆร้องเพลงไปแล้วเดี๋ยวเชิญน้องๆมาคุยกันหน่อยดีกว่าครับขอเสียงปรบมือต้อน ครับน้องไบรท์กับน้องไอซ์ดังๆเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bright and Ice
ยืนข้างนี้จริง
เชิญครับเชิญครับ แน่นอนวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตที่น้องไบรท์ก่อน
ๆครับผม
ไบรท์ครับชอบโปเกมอนตัวไหนเป็นพิเศษฮะ
โอ้โหต้องยกให้นี่เลยฮะคิโตคางิครับ
อุ้ยทำไมถึงชอบตัวนี้เป็นพิเศษเพราะว่า
ไม่รู้สิพอเจอหน้ามันครั้งแรกแล้วหลงตกหลุมรักเลยอ่ะ
มี
มันเฮ้ยมันน่ารักมากมันเป็นแบบมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีหางเป็นไฟอ่ะ
ใช่
โอ้โหมันน่ารักมากครับ
คือทุกคนจะมีโปเกมอนเป็นของตัวเองนะจะมีพิกาจูเป็นของตัวเองที่เราชอบมากอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดให้เปรียบตัวเองเป็นโปเกมอนตัวหนึ่ง
ใช่ ครับ
เป็นพิกาจูตัวหนึ่งอยากได้สายพันธุ์ไหนมีพลังอะไรเป็นพิเศษ
ถ้าเปรียบกับตัวไบร์ทนะ น่าจะเป็นคาบิคอน
เพราะว่า
มันอ้วน มันชีวิตมันมีกินแต่นอน
แล้วอ้วนตรงไหน ชอบอย่างนั้น
ใช่มันมีแต่กินแต่นอน
อ๋อ
เออ
ไบรท์เป็นคนกินแต่นอน
ใช่ มันสบายดีฮะ
ช่างเหมาะกับตัวจริง <laughs> ว่าแซวเล่นแต่ชอบตัวนี้
ใช่ชอบตัวนี้มันชอบนอนขวางอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ไหมฮะ ใช่เป็นธรรมชาติของเขา
ใช่
น้องไอซ์นะครับได้ข่าวว่าได้มาร้องเพลง theme song ให้กับ
ค่ะ
เรื่องโปเกมอนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวมีพากย์ด้วย
ค่ะภาคด้วยค่ะ
เป็นตัวไหน
เป็นไอริสค่ะ
ขอสักท่อนได้ไหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอริส หนูอยากเป็น Dragon Master มากๆเลยค่ะ ส่วนนี้คิบาโตะคู่หูของหนูเองค่ะ
ไอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับโอ้โหน่ารักมาก
ค่ะ
ปกติชอบงานพากย์อยู่แล้วไหมฮะหรือว่าเพิ่งมาพากย์ได้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ งานแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกงานแรก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มาพากย์ในโปเกมอนเลย
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่เราอย่างเดียวเนาะมีพี่กรีน
ใช่ก็ยังมีใช่ค่ะพี่กฤษ
พี่กริต และมีใครอีกครับ
มีนัตตี้แล้วก็นิวค่ะ
นี่น้องๆจาก AF หมดเลย
ใช่ค่ะ
โหทุกคนพากย์เก่งมาก ฝึกนานไหมครับ
ก็ค่อยๆฝึกไปอะค่ะ ครั้งแรกที่มาพากย์ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเป็นงานใหญ่แล้วก็โปเกมอนก็เป็นการ์ตูนที่มีชื่อเสียงมานานมาก แล้วพอเราได้มารับบทเป็นไอริสก็มีหลายๆคนที่คอยติดตามว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เอาละครับคำถามเดิมเหมือนกันเลยอยากฝึกโปเกมอนตัวไหนอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ให้กับพันธุ์ไหนเลือกเลยฮะ
ถ้าไม่ได้เปรียบว่าตัวเองเป็นไอริสนะคะ ก็คงชอบเป็นโพคาบูค่ะ เพราะว่าเป็นโปเกมอนไฟแต่ว่าคือหน้าตาเขาจะน่ารักน่ารักแบบน่าเอ็นดู
เขาเหมือนนี่ เขาเหมือนหมู
เหมือนหมูเหมือนหมู
ที่ปล่อยไฟได้
ใช่ค่ะ
ถ้าใครได้ดู True for You เมื่อวานนี้เขาเพิ่งสู้ไปเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชนะด้วยผมดู ได้เหรียญแล้วซาโตชิได้เหรียญตาอันดับแรกแล้วไอ้นี่โม้ทำไมทุกคนไปตามดูได้นะครับใน True for You แล้วก็ True Vision มีให้ดูอยู่แล้วนะครับเชิญชวนแฟนๆหน่อยครับให้มาเที่ยวงาน Pokemon Together 9 10 11 เมื่อกี้พี่สนกับแพทริเชียชวนไปแล้วเหลือไบรท์กับไอซ์นิดนึงฮะเชิญฮะวันเด็กมาเที่ยวที่นี่ดีกว่า
ครับก็สำหรับวันเด็กนะครับผมก็โอ้โหเขาขนมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ 9 10 11 นี้อย่าพลาดเลยนะครับผมก็
นี่
ใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมเชิญมาเที่ยวพารากอนกันได้โอ้โหรับรองกลับบ้านไปมีแต่รอยยิ้มแน่นอนครับ
โอ้โนี่น้องไอซ์ล่ะฮะ
แล้วก็รวมถึงไม่ใช่แค่เด็กๆอย่างเดียว แฟนคลับโปเกมอนทุกๆคนรวมถึงทุกคนที่อยู่ในที่นี้วันนี้นะคะ ก็ 9 10 11 อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
เอาจริงๆไหมครับพี่สนครับแพทริเซียครับ ไม่ใช่แค่เด็กๆจริงๆวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนหลายคนเนี่ยที่มาร่วมงานแถลงข่าวทุกคนจะได้กระเป๋าโปเกมอนมา นี่แย่งกันนะครับ
แล้วจะเหลือให้เราหรือเปล่า
มา มันไม่มีทางเหลืออยู่แล้วครับผมคือแบบว่านี่อย่าวางเผลอนะครับนี่ถ้าวางเผลอนี่เสร็จเลยนะครับวันนี้สนุกสนานครับแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่สื่อมวลชนสามารถสัมภาษณ์น้องๆรวมถึงศิลปินเซเลบริตี้ในวันนี้ต่อได้นะครับแต่ตอนนี้ให้พวกเขาไปพักก่อนครับขอเสียงให้กับทั้งสี่ท่านบนเวทีดังๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับมาข้างล่างก่อนเลยนะฮะเอาละครับ ยังไม่หมดเท่านี้ ความพิเศษในวันนี้ถ้าบอกว่ามีแค่นี้ก็ไม่ใช่งานนี้แล้วนะครับนี่คือโปเกมอน Together เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อจากนี้ ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่า ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในประเทศไทย นี่คือครั้งแรกกับการโชว์แบบนี้ แล้วก็ของจริงที่ import มาจากญี่ปุ่นแบบนี้คุณผู้ชมครับพี่ๆสื่อมวลชนครับแฟนๆโปเกมอนครับขอเสียงปรบมือให้กับโชว์นี้กับโปเก